สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ และสำหรับโอกาสพิเศษวันแม่ปีนี้นะคะ เราจะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเรียนรู้และเข้าใจถึงบทบาทของแม่ที่ประเสริฐ และเป็นแม่ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เมื่อเราจะนำแบบอย่างที่เราได้เรียนรู้นี้ไปในการดำเนินชีวิต ด้วยความยำเกรงพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ ที่เราจะเรียนรู้เรื่องราวของแม่ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า เพื่อให้เรานั้นได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตในการดูแลครอบครัว การเป็นแม่ และการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ตามที่พระองค์ทรงพอพระทัย สำหรับคุณแม่ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่พระเจ้า และคุณแม่ทุกๆคน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร คุณแม่ทุกท่านให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อในการติดตามพระเจ้า เป็นแบบอย่างและเป็นแสงสว่างแก่ผู้คนในยุคนี้ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะคะ อยู่ในหัวข้อแม่ที่พระเจ้าพอพระทัยนะคะ อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบ ถึงข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านพระธรรมในข้อ สิบ ถึง สิบสอง ด้วยกันนะคะ สุภาษิตบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบ ถึง สิบสอง นะคะ พี่น้องสามารถเปิดได้นะคะ หรือว่าจะอ่าน เดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันนะคะ ภรรยาที่ประเสริฐใครเล่าจะพบ คุณค่าของเธอเลิศล้ำกว่าทับทิม สามีของเธอก็ไว้ใจเธอ และเขาจะไม่ขาดประโยชน์ใดๆ เธอนำสิ่งดีมาให้เขา ไม่นำสิ่งร้ายตลอดวันแห่งชีวิตของเธอ ค่ะ พระธรรมในตอนนี้นะคะ เป็นถ้อยคำของกษัตริย์เลมูเอลนะคะ กษัตริย์แห่งมัสสา ซึ่งรับคำสอนมาจากมารดาของพระองค์นะคะ เป็นบทกวีที่ยกย่องสตรีที่ประเสริฐ เพื่อสอนกษัตริย์ในการเลือกภรรยาที่เหมาะสม โดยเน้นลักษณะของสตรีที่ยำเกรงพระเจ้า บทกวีนี้นะคะถูกเรียบเรียงตามตัวอักษรฮิบรูเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำและรวบรวมไว้ภายหลังยุคของกษัตริย์ซาโลมอนนะคะ แม้ในยุคโบราณผู้หญิงมักจะถูกจำกัดในด้านต่างๆ แต่สุภาษิตบทนี้กลับยกย่องผู้หญิงในหลากหลายบทบาท เป็นแม่ที่ เป็นทั้งแม่บ้าน เป็นผู้นำ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ และเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านะคะ พระธรรมในบทนี้ได้พูดถึงแม่ที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ ภรรยาที่เลิศประเสริฐใครเล่าจะพบ คุณค่าของเธอเลิศล้ำกว่าทับทิม แม่ที่พระเจ้าพอพระทัย ผู้หญิงที่ดีเลิศประเสริฐ มีคุณค่ามากกว่าทับทิม เป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความรัก ความสัตย์ซื่อ และสามารถพึ่งพาได้ ไม่ว่าจะในบทบาทของ การเป็นภรรยา และหน้าที่ของแม่ เธอเป็นที่พึ่งของสามีและลูกของเธอ สามีของเธอก็ไว้ใจเธอ เธอไม่สร้างปัญหา ไม่ทำร้ายจิตใจ และนำสิ่งที่ดีมาให้แก่ครอบครัวของเธอ ตลอดวันแห่งชีวิตของเธอ เช่นเดียวกันนะคะ พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ และเข้ามาพึ่งพาพระองค์ แม่ที่พระเจ้าพอพระทัยนี้ เธอทำหน้าที่ของเธออย่างสัตย์ซื่อ ทำให้เธอเป็นที่ไว้วางใจของสามีและลูกของเธอ และนอกจากเธอจะเป็นที่พึ่งและเป็นที่ไว้วางใจของลูกและสามีแล้ว เธอยังเป็นผู้ที่ให้กำลังใจแก่ครอบครัวและคนรอบๆข้าง เมื่อสามีกลับจากทำงาน ภรรยาก็ควรเอาน้ำมารินให้สามีนะคะ แล้วก็ สามีเมื่อกลับมาถึงก็ยิ้มอย่างมีความสุข ถาม แล้วก็ถามสามีเหนื่อยไหม วันนี้เป็นไงบ้าง ภรรยา ที่อยู่บ้านก็รอคอยสามีกลับ เป็นครอบครัวที่มีแต่สันติสุข มีแต่ความสุขและความชื่นชมยินดี อาเมนไหมคะ หรือถ้าสามีกลับ ทำงานผิดพลาด ไม่ควรต่อว่าหรือด่าทอ ฉันนึกแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่นะคะ ภรรยาควรเป็นที่ให้กำลังใจต่อ สามีและอยู่เคียงข้างสามี เธอจะนำสิ่งดีไม่นำสิ่งร้ายมาให้ เช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเรา ในเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด บอกว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พระเจ้าทรงมีแผนงานที่ดีสำหรับชีวิตของเรา ดังนั้นในวันนี้อยากจะให้คุณเข้าไป พูดคุยถามลูกและสามีของคุณว่ามีอะไรให้อธิษฐานเผื่อไหมให้กำลังใจเขาหนุนใจเขาหรือแม้กระทั่งพี่น้องในคริสตจักรคุณสามารถเข้าไปหนุนใจ หรืออาจจะสอบถามถึงปัญหา อาจบางพี่น้องบางท่านอาจจะท้อแท้อยู่ในตอนนี้ ให้คุณสำแดงความรักด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์ และเป็นที่ไว้วางใจได้นะคะ หรือแม้แต่การรับใช้พระเจ้า ให้เรารับใช้ด้วยความสัตย์ซื่อ ต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หากคุณมีหน้าที่ล้างห้องน้ำ ก็ให้ล้างห้องน้ำด้วยความซื่อสัตย์ ใช้น้ำอย่างประหยัด แต่ถ้าหากคุณมีหน้าที่เป็นปฏิคม ก็ให้คุณที่คอยต้อนรับพี่น้องด้วยความสัตย์ซื่อ ด้วยความเท่าเทียมกัน ไม่ได้รับ ต้อนรับพี่น้องที่ยากจนอีกแบบหนึ่ง ร่ำรวยอีกแบบหนึ่ง ให้เรารับใช้ด้วยความสัตย์ซื่อของเรา และเป็นที่ไว้วางใจได้ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้ายำเกรงพระเจ้า ต่อมานะคะในอยู่ใน ข้อ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันนะคะ สุภาษิตบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ หนึ่ง สอง สาม เราอ่านด้วยกันนะคะ เธอแสวงหาขนแกะและป่าน และทำงานด้วยมืออย่างเต็มใจ เธอเป็นเหมือนเรือของพ่อค้า เธอนำอาหารของเธอมาจากที่ไกล เธอลุกขึ้นตั้งแต่ยังมืดอยู่ และจัดอาหารให้ครอบครัวของเธอ และจัดงานให้แก่สาวใช้ของเธอ เธอพิเคราะห์ดูไร่นาแล้วซื้อไว้ด้วยรายได้ของเธอ เธอปลูกสวนองุ่น เธอคาดเอวของเธอด้วยกำลัง และทำให้แขนของเธอแข็งแรง เธอรู้ว่าสินค้าของเธอจะได้กำไร กลางคืนตะเกียงของเธอก็ไม่ดับ เธอยื่นมือออกจับใน และมือของเธอจับเครื่องปั่นฝ้าย เธอหยิบยื่นให้คนยากจน เธอยื่นมือออกช่วยคนขัดสน เธอไม่กลัวหิมะมาทำให้ครอบครัวของเธอหนาว เพราะทุกคนในครอบครัวสวมเสื้อสองชั้น เธอทำผ้าปูเตียงสำหรับ เสื้อผ้าของเธอทำด้วยผ้าลินินเนื้อละเอียดและผ้าสีม่วง อาเมนค่ะ ลักษณะและบทบาทของแม่ที่ประเสริฐแบบที่สองนะคะ แม่ที่ขยันขันแข็งและมีเมตตา สิ่งที่บ่งบอกว่าเธอเป็นแม่ที่ขยันขันแข็ง เธอแสวงหาขนแกะและป่าน และทำงานด้วยมืออย่างเต็มใจ เธอเหมือนเรือของพ่อค้า เธอนำอาหารของเธอมาจากที่ไกล เธอลุกขึ้นตั้งแต่เช้ามืด และจัดอาหารให้ครอบครัวของเธอ และจัดงานให้แก่สาวใช้ของเธอ แม่ที่พระเจ้าพอพระทัยนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่ดูแลบ้านหรือทำอาหารด้วยความเต็มใจ ในข้อ สิบสี่ นะคะ บอกว่าเธอเป็นเหมือนเรือที่นำอาหารมาจากที่ไกล นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นผู้ที่ผ่านชีวิตผ่านอุปสรรคความ ความยากลำบากมาแล้ว เพราะกว่าที่เรือสินค้าและที่จะนำสินค้ามาถึงที่หมายนั้น จะต้องผ่านทั้งคลื่นทั้งลมมรสุมต่างๆมากมาย ซึ่งก็เห็นว่าเธอมีความอดอดอดทนบากบั่น ต่อความทุกข์ยากลำบาก เธอตื่นตั้งแต่เช้ามืด เธอจัดอาหารอย่างดีและพอเพียงสำหรับครอบครัวของเธอ และเธอยังบริหารจัดการชีวิตครอบครัวได้อย่างมีสติปัญญา เธอพิเคราะห์ดูไร่นาแล้วซื้อไว้ด้วยรายได้ของเธอ เธอปลูกสวนองุ่น เธอคาดเอวของเธอด้วยกำลัง และทำให้แขนของเธอแข็งแรง เธอรู้ว่าสินค้าของเธอจะได้กำไร นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงหรือแม่ที่รู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ วางแผนและบริหารจัดการทรัพย์ในรายได้ในครอบครัวของเธออย่างมีระบบ กลางคืนตะเกียงของเธอก็ไม่ดับ เธอยื่นมือออกไปจับใน และมือของเธอจับเครื่องปั่นฝ้าย ผู้หญิงในยุคนั้นนะคะ จะทอผ้าไว้สำหรับตนเองและคนในครอบครัว ไม่เหมือนในยุคนี้นะคะ ที่สามารถกดสั่ง ตึ๊ดๆออนไลน์ได้นะคะ ส่งตรงถึงบ้าน ซึ่งวิถีชีวิตของผู้หญิงในสมัยนั้นนะคะ จำเป็นจะต้องทอผ้าให้เป็น ในช่วงกลางวันนะคะ เธอแสวงหาคนแกะและป่าน อยู่ในข้อ สิบสาม นะคะ เพื่อที่เธอจะใช้เวลาในช่วงกลางคืนนั้นในการทอผ้าและปั่นฝ้าย ไว้ใช้สำหรับครอบครัวของเธอ เธอจัดเตรียมเสื้อผ้าเก็บไว้สำหรับฤดูหนาว เธอแต่งกายด้วยเนื้อผ้าสีม่วงอย่างดี นั่นก็แสดงว่าเธอมีฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวย เธอหยิบยื่นให้คนยากจนและช่วยเหลือผู้ขัดสนด้วยความเมตตา เธอมีบทบาทด้านการเงินอย่างเต็มที่ เป็นผู้หญิงที่จัดการทรัพย์รายได้ในครอบครัวที่มีสติปัญญาและมีวินัย เธอจัดสรรทรัพย์ส่วนหนึ่งสำหรับช่วยเหลือคนยากจน สามีของเธอก็ไว้ใจเธอและมอบหมายให้เธอเป็นผู้เก็บเงิน เพราะเธอทำได้ดีกว่าค่ะ และเมื่อย้อนกลับมาดูชีวิตของเรานะคะ ในการเป็นแม่ของเรา ในการดูแลและจัดการสิ่งต่างๆไว้สำหรับลูก ในการรับใช้พระเจ้า การทำภารกิจหรืองานคริสตจักร เราทำด้วยความเต็มใจ ด้วยใจที่ขอบพระคุณ ด้วยความสัตย์ซื่อ และด้วยความยำเกรงพระเจ้าหรือไม่ การดูแลคนยากจน คนขัดสน คนที่ลำบาก เราให้การช่วยเหลือเขาอย่างไร เป็นสิ่งที่เราต้องกลับมาคิดว่าเรามีการปฏิบัติต่อเขาด้วยท่าทีอย่างไร และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยหรือไม่ ตัวอย่างพี่น้องในคริสตจักรนะคะที่เป็นแบบอย่างในการแบ่งปันช่วยเหลือพี่น้องที่ขัดสนและลำบาก ก็มีหลายๆท่านนะคะก็ขอขอบคุณพระเจ้านะคะที่พี่น้องในคริสตจักรเป็นแม่ที่ประเสริฐ ในรูปแบบหนึ่งนะคะและเป็นแบบอย่างในการ ที่จะติดตามพระเจ้าที่จะเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ดังนั้นแล้วในบทบาทของแม่หรือภรรยา และผู้รับใช้พระเจ้า เราจะต้องเป็นผู้ที่คิดวิเคราะห์วางแผนจัดการ ลงมือทำ และติดตามผลอย่างมีระบบทั้งในด้านการเงินของครอบครัวและการช่วยเหลือแบ่งปัน และการมีน้ำใจรับใช้ด้วยความรักและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต่อมานะคะสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนะคะ เธออ้าปากกล่าวด้วยปัญญาและคำสอนเจือความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอเธอดูแลความเป็นอยู่ในครอบครัวอย่างดีและไม่เคยเกลียดคร้านลูกๆของเธอตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอสามีของเธอก็สรรเสริญเธอ ในข้อสามนะคะแม่ที่สอนด้วยปัญญาและความรัก เธออ้าปากกล่าวด้วยปัญญาและคำสอนเจือความเอ็นดูแม่ที่พระเจ้าพอพระทัยจะใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยสติปัญญาและความรักอบรมลูกให้เหตุผลอธิบายให้ลูกเข้าใจและสอนในทางของพระเจ้า ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบหกข้อที่หกจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปและเมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะไม่พลากจากทางนั้นในยุคปัจจุบันนะคะปัญหาที่คุณแม่ส่วนใหญ่พบเจอนะคะที่เหมือนเหมือนกัน คือการที่ลูกติดเกมติดโทรศัพท์ข้าพเจ้าเองก็มีปัญหาในส่วนนั้นด้วยเหมือนกันนะคะการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความรักความเข้าใจและการใช้เวลาอยู่กับลูกอย่างใกล้ชิด พูดคุยกับลูกด้วยเหตุผล ใช้คำพูดที่อ่อนโยนเต็มไปด้วยความรักและเมตตา อธิบายให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นมีผลเสียอย่างไร เช่นการ เล่นโทรศัพท์นานๆอาจจะทำให้ปวดตา ปวดหัว สายตาสั้น อารมณ์แปรปรวนหรือไม่ก็ทำสมาธิสั้นนะคะก็อธิบายให้ลูกเข้าใจ ดังนั้นคุณแม่ในยุคใหม่ทั้งหลายนะคะจะต้องอบรมลูกด้วยสติปัญญาที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าสอนเขาให้รู้อยู่ในทางของพระเจ้าเพราะเมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะไม่พลากจากทางที่ถูกต้องแม่ที่ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวอย่างดี ลูกและสามีก็ชมเชยและสรรเสริญเธอดังนั้นแม่ที่สอนลูกด้วยปัญญาด้วยและด้วยความรักคำพูดที่สื่อออกไป จะต้องพูดด้วยความยำเกรงพระเจ้าคำพูดนั้นจะต้องประกอบด้วยสติปัญญาตามพระวจนะของพระเจ้าให้คิดก่อนพูดเมื่อพูดสิ่งใดไปก็ต้อง รับผิดชอบ รับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดด้วย อย่าพูดไร้สาระหาเหตุผลไม่เจอ จับใจความไม่ได้ พูดด้วยความรักและเมตตาเอาใจใส่ปรารถนาดีต่อเขา ให้เราใช้คำพูดของเราในการเสริมสร้างซึ่งกันและกัน หนุนใจซึ่งกันและกัน สอนลูกด้วยปัญญาและเหตุผล เป็นถ้อยคำที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ สุดท้ายนะคะ สุภาษิตบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นะคะ เสน่ห์เป็นของหลอกลวง และความงามก็ไม่จีรัง แต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้า สมควรได้รับคำสรรเสริญ จงให้เธอรับผลแห่งน้ำมือของเธอ และให้การงานของเธอสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง แม่ในแบบที่สี่นะคะ เป็นแม่ที่ยำเกรงพระเจ้า เสน่ห์เป็นของหลอกลวงและความงามก็ไม่จีรัง แต่สตรีหรือหญิงที่ยำเกรงพระเจ้านั้น จะได้รับคำสรรเสริญ ในพระธรรมตอนนี้นะคะ ได้พูดถึงความงามของสตรีที่มองเห็นแต่เพียงภายนอกนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนสามารถเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา และตามอายุการใช้งาน สามีของสตรีท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าภรรยาผมตึงทุกอย่าง มีอะไรที่ตึงคะพี่น้อง หูค่ะพี่น้อง มีอยู่อย่างเดียวก็คือหูตึงค่ะ มี และนอกจากนั้นนะคะ ก็เสื่อมสลายไป ซึ่งสิ่งที่อยู่ภายนอกที่มองเห็นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน ความงามจากภายในคือสตรีที่รู้จักยำเกรงพระเจ้า สิ่งเหล่านี้จะติดตามตัวของสตรีและพี่น้องทุกคนไปตนตลอดนิรันดร์นะคะ ดังนั้นคุณค่าที่แท้จริงของสตรีหรือหญิงที่ยำเกรงพระเจ้า คือผู้หญิงที่มีจิตใจยำเกรงพระเจ้า ควรจะได้รับการยกย่องและสรรเสริญ เพราะความงามที่ออกมาจากจิตใจภายใน ยกย่องพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเขา ตัวอย่างนะคะ สตรีในพระคัมภีร์ที่มีความยำเกรงพระเจ้า อันนี้ขอยกตัวอย่างนางมารีนะคะ แม่ของพระเยซู เป็นหญิงที่ได้ชื่อว่ายำเกรงพระเจ้า และเป็นหญิงที่พระเจ้าพอพระทัย เพราะนางมีความเชื่อและเชื่อฟังพระเจ้า แม้ทูตสวรรค์มากล่าวแก่นาง ถึงการที่นางตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย โดยที่นางเป็นหญิงพรหมจารีไม่เคยร่วมหลับนอนกับชายใด แต่นางก็เชื่อและปรารถนาจะให้เป็นไปตามที่ทูตสวรรค์กล่าวแก่นาง สำหรับแม่ที่พระเจ้าพอพระทัยนะคะ ไม่ใช่หญิงที่เอาแต่เพียงประดับตกแต่งร่างกายเครื่องประดับแต่เพียงภายนอกนะคะ หรือ อ่า ใส่เสื้อผ้าสวยงาม แต่ให้เป็นผู้หญิงนะคะ ที่ให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าที่อยู่ภายในจิตใจ และความยำเกรงพระเจ้า ซึ่งความงามที่แท้จริงก็คือการดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อทอมใจและเชื่อฟังพระเจ้า แม่ที่พระเจ้าพอพระทัย ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เราอาจจะทำไม่ได้ในตอนนี้ แต่ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังเรา ขอพระเจ้าที่จะโปรดเมตตา แม่ที่ดีที่เลิศประเสริฐ ที่จะให้เรานั้น ได้นำแบบอย่างของแม่นี้ ไปใช้ในชีวิตของเรา และแม่ที่ พระเจ้าทรงพอพระทัยมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ แม่ที่ซื่อสัตย์ค่ะ แม่ที่ซื่อสัตย์และวางใจวางใจได้ แล้วก็ข้อสอง แม่ที่ขยันอดทนมีเมตตา สามนะคะ สอนด้วยสติปัญญาและความรัก สุดท้ายนะคะ ดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า แม่เช่นนี้นะคะ ก็จะเป็นพระพรแก่ครอบครัวและเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานทั้งรุ่นนี้และรุ่นต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ทุกท่านนะคะ ให้เป็นหญิงที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเสมอค่ะ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าเราอธิษฐานปิดด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องราวของพระวจนะที่ในการที่เป็นแม่ที่พอพระทัย ขอพระองค์ที่จะโปรดอวยพรและเสริมกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีบทบาทในการเป็นแม่และภรรยาที่ดีนั้นที่ได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ ขอบคุณค่ะ